กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผม รองศาสตราจารย์ศักดิ์ไทยสุรกิจบวร ประธานอนุกรรมาธิการการอาชีวศึกษาใน กรรมาธิการการศึกษาได้รับมอบหมายจากประธานกรรมาธิการการศึกษาให้นำเสนอรายงานโดย สรุปดังนี้ ด้วยในคราวประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจกรรมวุฒิสภาครั้งที่สี่ ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันพุธที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประชุมพิจารณาเห็นว่า ร่างพระราชบัญญัติกองทุน ให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาฉบับที่พศ เป็นร่างพระราชบัญญัติที่ มีความจำเป็นเกี่ยวกับ ประโยชน์สาธารณะ เมื่อสภาผู้แทนราษฎรมีมติรับหลักการแห่งพระราชบัญญัติในวาระที่หนึ่งแล้ว ประธานวุฒิสภาได้มอบหมายให้คณะกรรมาธิการการศึกษา วุฒิสภา เป็นผู้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว และเมื่อสภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบในวาระที่สามแล้ว ให้ดำเนินการตามข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองข้อหนึ่งร้อยสิบเก้า บัดนี้คณะกรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภาได้พิจารณา ศึกษาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว เสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงขอรายงานผลการศึกษา ต่อท่านประธานวุฒิสภาและที่ประชุมวุฒิสภา โดยสรุปดังนี้ ร่างพระร่างพระราชบัญญัติกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาพศ ฉบับที่พศมีวัตถุประสงค์เพื่อ สร้างความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำ ในการเข้าถึงการศึกษาของประชาชน ด้วยการขยายโอกาส ให้เข้าถึงเงินผู้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ให้แก่นักเรียน นักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และกำหนดให้ผู้ซึ่งต้องการศึกษาในหลักสูตรอาชีพหรือยกระดับทักษะสมรรถนะหรือการเรียนรู้ การเรียนรู้สามารถขอกู้ยืมเพื่อการศึกษาได้ เพื่อรองรับการเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมถึงกำหนดกลไกการชำระเงิน คืนกองทุนให้มีความยืดหยุ่น และเป็นประโยชน์ต่อผู้กู้ยืมให้มากขึ้น เพื่อให้ผู้กู้ยืม เงินสามารถนำเงินคืนกองทุนได้อย่างแท้จริง อันจะช่วยให้การชำระหนี้มีความเป็นธรรม และสอดคล้อง กับความสามารถ ในการชำระหนี้ของผู้กู้ยืมมากขึ้น และจะส่งผลต่อต่อเนื่องในการผิดนัดชำระเงินชำระหนี้น้อยลงไปด้วย นอกจากนี้ร่างพระราชบัญญัติยังกำหนดให้มีการปรับเปลี่ยน การดำเนินงานของกองทุนกู้ผู้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ให้ทำงานเชิงรุก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การให้ข้อมูลแก่นักเรียน นักศึกษาก่อนเลือกสาขาวิชา ที่จะกู้ยืมเงินเรียน เพื่อให้สอดคล้องกับอาชีพแห่งอนาคต รวมทั้งให้มีความคล่องตัว ในการบริหารจัดการเงินผู้กู้ยืมเพื่อการศึกษาอย่างเหมาะสมและเป็นธรรม ทั้งนี้เพื่อประชาชนสามารถเข้าถึงการศึกษาที่เหมาะสม กับความต้องการและความถนัดของแต่ละบุคคลได้มากยิ่งขึ้น ย่อมเป็นการส่งเสริมคุณภาพ ของทรัพยากรบุคคลในประเทศให้สูงขึ้น อันจะเป็นพื้นฐานสำคัญ นะในการพัฒนาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับ คณะกรรมาธิการได้มีข้อเสนอแนะ นะดัง ต่อไปนี้นะครับ ประเด็นที่หนึ่งครับ การแก้ไขเพิ่มเติมบทนิยามคำว่า นักเรียนหรือนักศึกษา ยังไม่ครอบคลุม ถึงกลุ่มผู้เรียนที่จัดการศึกษาด้วยตนเอง นะ ซึ่งไม่สอดคล้องกับแนวทางในการ เรียนรู้ตลอดชีวิต ดังนั้นควรเพิ่มบทนิยามดังกล่าวให้ชัดเจน เพื่อให้ผู้กู้ยืมสามารถครอบคลุมไปถึงการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆให้มากขึ้น อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะ ประเด็นที่สองครับ การกำหนดให้สถาบันการเงินเข้ามาดำเนินการติดตามทวงหนี้นักเรียน และนักศึกษา จะทำให้นักเรียนหรือนักศึกษาผู้กู้ยืม จำต้องชำระดอกเบี้ยในอัตราที่สูง แต่หากทางกองทุนกู้กู้ยืมเพื่อการศึกษานั้นเข้ามาช่วยเหลือและดำเนินการเรื่องติดตามทวงหนี้เอง นะจะทำให้อัตราดอกเบี้ยน่าจะลดลงได้นะครับ ประเด็นที่สามครับ ควรกำหนดหลักเกณฑ์ขั้นตอนและวิธีการ เพื่อส่งเสริมการเข้าศึกษาในสาขาวิชาที่ขาดแคลน และมีความต้องการสูง รวมถึงกำหนดหน่วยงานสำหรับการพิจารณาว่า สาขาวิชาใดเป็นสาขาวิชาที่มีความขาดแคลนและมีความต้องการสูง นะฮะ ประเด็นที่สี่ครับ ควรกำหนด หลักเกณฑ์ขั้นตอนและวิธีการสำหรับ การให้สิทธิประโยชน์แก่ผู้เรียนที่มีผลการเรียนดี และผู้เรียนที่มีความประพฤติดี อันเป็นการส่งเสริมและสร้างแรงจูงใจในการพัฒนาศักยภาพ ด้านการเรียน และ ด้านการเป็นผู้เรียนที่มีความประพฤติที่ดีงามมีคุณธรรม รวมถึงมาตรการการระงับการให้ผู้การให้กู้ยืมเงินกรณีผู้ที่กู้ยืมเงินนั้นได้รับอนุมัติแล้ว แต่ไม่เข้าเรียนหรือออกนอกระบบการศึกษากลางคัน ประเด็นที่ห้า ควรกำหนดระยะเวลาการพักชำระหนี้ เมื่อสำเร็จการศึกษาให้ชัดเจน เพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นจริงเนื่องจากผู้เรียนเพิ่งจบการศึกษาใหม่นั้นอาจจะต้องใช้ช่วงเวลาระยะหนึ่ง ในการหางานทำหรือการได้รับการบรรจุเข้าทำงาน และประเด็นที่หก การเผยแพร่ข้อมูลการมีงานทำ ควรต้องปรับปรุงข้อมูลอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ข้อมูลที่เผยแพร่เป็นปัจจุบันและ เป็นปัจจุบันให้มากที่สุดนะครับ คณะกรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภาจึงเสนอรายงานโดยสรุปนะในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวต่อประธานวุฒิสภาเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาของ ที่ประชุมวุฒิสภาและคณะกรรมาธิการวิสามัญ ว่าด้วย พระราชบัญญัติกองทุนเพื่อการกู้ยืมการศึกษาฉบับที่พศ ต่อไปขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ